สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น Yamaha YZF-R3 จดปี 2021 นะ คันนี้จดปี 2021 นะครับรถ 2 ปีกว่าๆนะครับออกใหม่ 201,000 ออกใหม่ 201,000 Bike Nice shop ขายแค่ 109,000 บาทเงินสดนะครับ 109,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 115,000 บาทออกรถ 15,800 บาทผ่อน 2,900 กว่าๆ4 ปีจบเลย ประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะครับผมประหยัดไปครึ่งหนึ่งแล้วรถสภาพสวยเดิมทั้งคันนะครับเดิมเดิมทั้งคันเลยไม่มีแต่งเลยนะ คันนี้ไม่มีแต่งเลยเดิมเดิมนะครับเดิมสีแดงสวยเลยนะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะ คันนี้ก็เป็น Yamaha YZF-R3 นะครับจดปี 2021 นะครับผมสวยๆเลยเรามาดูรอบคันกันมา นี่นะ ไฟหน้าสวยชุดสีสวยๆบางคนหน้าสวยๆยางเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่ามันเริ่มแตกลายงาแต่ไม่เป็นไรฮะ Bike Nice shop ใจดีฮะเปลี่ยนยางให้ใหม่ฮะ <laughs> อ่ะลูกค้า Bike Nice shop จะรู้ดีนะครับผมอ่ะชุดทรงชุดสีก็สวยๆนะ ชุดสีเครื่องสวยมากนะเครื่องสวยมากนะครับผมนี่สวิงอาร์มสวยๆโซ่ยังเป็นโซ่เดิมจากโรงงานสเตอร์ใส่กิ้งเห็นนะสเตอร์ใส่กิ้งเลยนะครับผมขึ้นมาชุดทรงชุดสีข้างหลังก็สวยๆอาจจะมีรอยขนมงขนแมวบ้างไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เล็กๆน้อยๆนะครับผมเบาะสวยๆนะรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับผมถังก็สวยๆนะ ท้ายเดิมจากโรงงานนะยางหน้าหลังถามว่า Bike Nice shop ขายแบบนี้ได้ไหม ขายได้ฮะแต่ว่า Bike Nice shop เปลี่ยนให้ใหม่ฮะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยไอ้สิ่งที่แบบ มันใช้ได้แต่ว่ามันใช้ไม่ค่อยดีนะนี่เห็นนะดอกยังเหลือไหมดอกก็ยังเหลือนะแต่ว่าไม่เป็นไร Bike Nice shop เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมอ่ะจานเบรกสวยๆนะผ้าเบรกเต็มๆนะครับใช้งานยาวๆท่อเดิมจากโรงงาน นะท่อเดิมจากโรงงานเครื่องสวยๆเลยนะไม่มีรอยเลยนะฮะไม่มีรอยเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ชุดทรงชุดสีก็สวยๆนะ Yamaha R3 เป็นยอดนิยมมากนะครับโฉมนี้เป็นโฉมที่แบบ โช้ค upside down สีทองแล้วนะครับผม โฉมหน้าใหม่แล้วนะสวยไฟหน้าสวยๆนะ บางคนหน้าสวยๆจานเบรกหน้าก็โอเคนะครับใส่กิ้งเลยนะครับผ้าเบรกเต็มๆใช้ยาวๆนะประมาณนี้เลยนะรอบคัน ถามว่าลูกค้าถามมาว่าเอ้ยทำไมพี่ขยันถ่ายวิดีโอรอบคันจังนะครับผมลูกค้าส่วนใหญ่ผมเนี่ย จะไม่ค่อยมาดูรถนะครับบอกตรงๆเลยนะไม่ค่อยมาดูรถนะ <laughs> ก็10คนมาดูสักประมาณ2คน3คนประมาณนี้นะครับส่วนมากจะไม่มาดูรถนะครับผมก็ดูคลิปวิดีโอนี่แหละฮะ ดูแต่คลิปวิดีโอนี้ก็จองมาได้เลยนะครับตรงปกแน่นอนนะไม่ตรงส่งคืนนะ <laughs> ไม่ตรงส่งมาคืนนะ โอเคนะ มานะถังก็น้ำมันก็สวยๆนะถังน้ำมันสวยๆคำเตือนอยู่ครบนะครับผมข้างบนก็โอเคนะสวยๆนะครับมีแค่แต่งมาปลอกแฮนด์โดมิโนแค่นี้ฮะนอกนั้นนี่เดิมๆนะครับผมเรามาดูเลขไมล์สภาพแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลขไมล์จะเยอะ <laughs> นะ 25,000 นะเลขไมล์ 25,000 เรามาสตาร์ทเครื่องกันนะครับผมมา เห็นไง จึกเดียวอยู่เลย จึกเดียวอยู่เลย สีแดงสวยนะ ผมว่ามันสวยมากเลยนะครับ สีแดงด้านของ Yamaha สวยมากเลย นะ ออกใหม่ 201,000นะครับ 201,000 202,000นะผมจะไม่ผิดนะ ผมผ่อน 250,000นะ มาที่ Bike Nice shop นะ 109,000 บาท จัดไฟแนนซ์10,000เฮ้ย ไม่ใช่ 10,000 115,000 บาท เบิ้ลน้อย อ๋อถือร่มด้วยนะ แล้วถ่ายลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าแดดร้อนมากนะครับ ถ่ายไปหลายคันแล้วนะครับ โอเคนะ ใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ 0826871231 นะครับผม 0826871231 นะครับ หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะ ยินดีให้บริการนะครับ Bike Nice shop นะ Bike Nice shop นะครับ หรือจะ add ไลน์ผมเข้ามาคุยนะครับ ทักมาสอบถามรายละเอียดรถ รายละเอียดการผ่อนนะครับผม อ่ะ การผ่อนนะ ท้ายคลิปนี้เลยนะครับ การผ่อนใช้แค่ 3 อย่างนะครับผมก็คือบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวจบเลยนะครับ ถ้าไม่มีสลิปก็ใช้ statement ก็ได้ หรือใบรับรองเงินเดือนก็ได้ 3 อย่างนะครับ แค่ 3 อย่างจบเลยนะครับผม ออกรถฟรีค่าบริการทุกอย่างนะ Bike Nice shop ไม่ต้องห่วงนะค่าบริการค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอน ค่าประกันรถหายพรบภาษีน้ำมันเครื่องไส้กรองสังเคราะห์แท้บริการส่งฟรีกรุงเทพเลียบปริมณฑลเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน จบไป จบไปนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมีอีก 2-3 คันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอยถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะใครสนใจยังไง หารุ่นนี้อยู่ลองมาดูที่ Bike Nice shop ก็ได้นะครับผมถ้ามั่นใจใน Bike Nice shop ก็ หาคันนี้อยู่นะครับผมก็จองมาได้เลยนะครับผมดาวแค่ 15,800 บาท ผ่อนแค่ 2,900 ได้ 300 ซีซีทรง Yamaha R3 สวยๆโฉมใหม่นี้โช้ค upside down แบบนี้สวยๆนะครับผมโอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ